กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ด้วยความเคารพบูชายิ่งค่ะ กราบนมัสการท่านสมณะสิกขมาทุกรูปด้วยความเคารพค่ะ เจริญธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเทศกาลเจนะคะซึ่งเป็นรายการพิเศษค่ะเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ที่มารับประทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะเจก็จะมีแค่ ไม่ทานผักกินฉุนห้าอย่างนะคะและเช่นเคยค่ะคุณกิ่งธรรมใช้ภักดีค่ะร่วมดำเนินรายการเจริญธรรมค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะอาแอด
ค่ะอันนี้ค่ะเป็นไงคะไปขายอาหารเจขายดีไหมคะ
ค่ะ โอ้โหขายดีมากเลยค่ะ
แสดงว่าคนให้ความ
<laughs> ขายมาหลายปีแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้เรามาคุยกันต่อเมื่อวานเราก็คุยกันกับพี่สงกรานต์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับพี่สงกรานต์เช่นเคยค่ะเจริญธรรมค่ะพี่สงกรานต์ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
เจริญธรรมค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะพี่ว่าการไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร
ก่อนก่อนจะไปถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ลืมไปประเด็นหนึ่งอาจจะทบทวนนิดหนึ่งก็ได้นะครับเมื่อวานเนี่ยเราพูดว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็คือหนึ่งละเป็นฟันฟันบดฟันตัดไม่เหมือนไม่เหมือนสัตว์กินเนื้อที่เป็นฟันเคี้ยวเพื่อที่จะ
ค่ะค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
ฉีกเนื้อสัตว์ได้เล็บก็เป็นเล็บแบนไม่ใช่เล็บแหลม
ใช่ใช่ แบน
งุ้มที่จะจับเนื้อสัตว์ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เป็นธรรมชาติอื่นๆแต่มีอันหนึ่งที่เออคนก็อาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะว่า เราดื่มน้ำวิธีไหน เราเราดูด
<laughs>
<laughs> เรา
น้ำ
ดูดนะดูด
จะดูดนะ
ถูกไหม
ค่ะดูด
ก็เหมือนสัตว์กินพืชเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าสัตว์กินเนื้อเนี่ยวิธีกินน้ำเขาจะ
จะ
จะเลีย
ใช้ลิ้นเลีย
เลีย
เลีย
ตวัดนะฮะ
ใช่
เหมือนแมวเหมือนหม
แมวหมาเราดูก็
อ๋อหมา
า
ได้
แมวจะต้อง
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ว่าวิธีกินน้ำ
เลีย
เหมือนเสืออย่างเงี้ยค่ะอืม
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่เราเหมือนกับสัตว์กินพืช
ค่ะ
อันนี้มีมีบางกลุ่มอันนี้ข้อมูลอันนี้มาจากเว็บไซต์
ค่ะ
Greenpeace ซึ่งเขารณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาชี้ชัดเลยว่าการทำปศุสัตว์เนี่ย การเลี้ยงสัตว์จำนวนมากเพื่อมาเป็นอาหารคนเนี่ย เป็นการหนึ่งละต้องทำลายป่า เพราะว่าเพื่อที่จะไปปลูกพืชอาหารสัตว์นะและในประเทศที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ประเทศไทยด้วยนะครับทำลายป่าไปมากเพื่อปลูกมันมันสำปะหลังกับข้าวโพดแล้วก็ส่งไปให้
จะไปเป็นอาหาร
สัตว์ที่ยุโรปกิน
อ๋อ
สัตว์ใช่ไหมคะ
อันนี้แหละก็เป็นสาเหตุของการทำลายป่าแล้วในหลายทวีปที่
อืม
ไปทำปศุสัตว์เนี่ยก็มีการทำลายป่าจำนวนมากอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ แต่ในกระบวนการเลี้ยงสัตว์เนี่ย ปศุสัตว์โดยเฉพาะขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันจะไปทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ก็โดยมูลสัตว์บ้างการเลี้ยงกระบวนการทั้งหมดเนี่ยแหละของการเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เขาบอกว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากมากมากพอๆกับการจราจรเลยด้วยซ้ำก็คือเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้
อ๋อ
โลกร้อน
อืม
ที่จริงเรื่องนี้ท่านติชนัทฮันซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้เขาว่า สนับสนุนเรื่องการไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยก็พูดเรื่องนี้มานานแล้วว่า สาเหตุหนึ่งที่คนไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยช่วยโลกได้ด้วยไม่ใช่ช่วยช่วยชีวิตสัตว์อย่างเดียวแต่ว่าช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อม
ถ้าโลกนี้มันร้อนมันก็มีแต่มลพิษมันก็กระทบมาที่ตัวเราด้วยนะ
ใช่ กระทบทั้งโลกเลยเพราะว่าพอโลก
ค่ะ
อืม
ร้อนเนี่ยน้ำแข็งที่อยู่ขั้วโลกเนี่ย
โอ
มันจะละลาย
้ มานึกถึงปัจจุบันนี้ที่มี
ทุกวันนี้ที่กำลังพูดเลยว่า
อ่า
อืม
น้ำจะท่วมโลก
น้ำท่วมใช่โอ้มันสอดคล้องกันจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุหนึ่งถ้าคนกินเนื้อสัตว์น้อยลงก็จะช่วยเรื่องโลกร้อนได้ด้วย
อืม
แต่มีผลอีกอย่างหนึ่งที่กระทบโดยตรงนะครับมีบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่กินเนื้อสัตว์เพราะเขาบอกว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้เบียดเบียนแต่สัตว์แต่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วย
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่าการสร้างโปรตีนจำนวนเท่าๆกันเนี่ย
อ่า
ต้องใช้พื้นที่ในการถ้าใช้ถ้าถ้า
ในการ
ใช้โปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยต้องใช้ที่มากกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ของการ
ผลิตโปรตีน
ทำผลิตโปรตีนจากพืชจำนวนที่เท่าเท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตโปรตีนจากพืชก็คือพวก ถั่วงาธัญพืชทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เรา
แล้วต้นทุนก็สูงกว่าด้วยนะคะ
ใช่
ใช่มันก็
อืม
ต้น
จะสามารถเลี้ยงคนได้ทั้งโลกก็จะไม่มีคนขาดอาหาร
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลเรื่องมนุษยธรรมก็ได้หรือความเป็นมนุษย์เนี่ย
ใช่แล้วก็ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดบนโลกใบนี้ณขณะนี้อะก็จะถ้าพูดไปก็เหมือนกับว่ามีส่วนมาจากการกินเนื้อสัตว์ด้วยนะคะอย่างเช่น
ใช่
การละลายน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ฝนตกไม่ตะตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลใช่ไหมคะ
อืม ก็โลกร้อนนี่แหละครับ
ฤดูกาลมันแปรปรวน
ทำให้โลกร้อนเนี่
โลกร้อนโลกร้อน
ไปหมดอืม
ยเออมันจะแปรปรวนไปหมด
นี่ก็จะเป็นผลกระทบไป
อืม
แล้วผลนั้นน่ะมันก็มาสู่เรา
หมด อืมทุกคนได้รับผลกระทบกันหมด
เอง ทุกคน
แต่ทีนี้คนที่เขาจะทาน เขาจะเลิกทานเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะเอ๊ะกระดูกฉันจะแข็งแรงไหมอะสมองฉันจะ เสื่อมไหมอะ <chuckles> เขาก็กลัวนะพี่
อืม
แล้วทำไมพวกเราไม่กลัว
<laughs> ก็ไม่ได้มีผลกระทบเรื่องนั้นนะครับ
<laughs> อืม
แต่อันนี้ก็ต้องพูดก็เหมือนกันอาหารทุกอย่างถ้าทานไม่ถูกแม้แต่กินเนื้อสัตว์นะทานไม่ถูกก็มีปัญหาทำให้เกิดโรคและโรคเยอะกว่าด้วย
ค่ะ อืม
นะครับถ้าทานมังสวิรัติทานไม่ถูกก็แน่นอนก็มีปัญหาเหมือนกันแต่เราก็ต้องรู้รู้หลักการของการทานมังสวิรัติอย่างที่บอกแล้วว่า โปรตีนก็มาจากหลายแหล่งใช่ไหม
ค่ะ
จากถั่วหลายชนิด
งา
จาก ข้าวก็ต้องกินข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ อืม
ในหลายอย่าง
ใช่ค่ะอย่างคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะคะก็จะต้องแนะนำให้กินข้าวกล้องเลยนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าการสลายเอ่อข้าวกล้องเนี่ยมันจะใช้มันจะสลายช้าๆน้ำตาลจะไม่ขึ้นรวดเร็วเหมือนการกินข้าวขาวหรือ
อ๋อ
อืม
ว่าการกินพวกเอ่อที่ทำให้ ขัดขาวมาแล้วอะฮะ
อืม
แล้วว่า
มันใช้เวลาย่อยนานใช่ไหมคะ
ใช้เวลาย่อยนาน
อืม
เพราะฉะนั้นอินซูลินมันก็จะค่อยๆหลั่งออกมา
อืม
ไม่ใช่หลั่งพรวดพราดทำให้เราเดี๋ยวหลั่งเดี๋ยวหลั่งเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวบ่อยหิวบ่อยกินบ่อยหลั่งบ่อยก็ทำให้ตับอ่อนเราเนี่ยเสื่อมลงแล้วก็จะเป็นโรคเบาหวาน
น้ำตาล
ถ้าถ้าอย่างนั้นคนที่หันมาที่จะเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าเกิดทานแต่แป้งมากเกินไปก็ไม่ได้
ใช่ครับ
แบบโอ้สั่งพิซซ่าสั่งเบเกอรี่อะไรมากินเงี้ยนะเบเกอรี่อะไรเงี้ย
ใช่
<chuckles>
ก็ไม่ได้นะคะถ้าทานมากเกินไปใช่ไหมคะ
ก็อยู่ในหลักที่กรมอนามัยแนะนำละ ก็คือพืชผักสองส่วนใช่ไหมครับแป้งก็ส่วนเดียวโปรตีนก็อีกส่วนหนึ่ง
<chuckles> อืม อืม ส่วนมากก็จะเป็นแป้งแป้งหนึ่งส่วนแล้วก็ <chuckles> ผักเสี้ยวหนึ่งอะไร <laughs> แล้วก็เป็นอาหารมังสวิรัติที่เป็นซองๆพวกใส่น้ำร้อนเสร็จก็ทานได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ <chuckles> กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยเหรออืม
ใช่ใช่ นี่ก็อันตรายเหมือนกัน
อันนั้นก็ไม่ดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบมีเนื้อสัตว์หรือไม่มีเนื้อสัตว์นะ ก็ ก็โดยหลักง่ายๆก็คือทำให้กินให้ใกล้ธรรมชาติที่สุด อย่าไปแปรรูปมาก
อืม
อันนั้นก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ
อืม
อันนี้ก็เป็นหลักทั่ว
เหมือนที่ที่นิดบอกว่าผักก็ปลูกเองได้นะคะง่ายนะคะอย่างเงี้ย
อืม
ประหยัดด้วยนะคะประหยัดด้วย
ณ บ้านลาดปลูกผักเยอะไหม
โห
<laughs> เก็บไม่ทั
<chuckles>
<laughs> อะไรนะเอ่อบ้านลาดนี่เป็นเกษตรกรนะต้อง
น ใช่ค่ะ
ต้องแบ่งแบบแบ่งเหมือนกับต้องเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะต้องเป็นเกษตรกรจากฐานงานเนี่ยต้องมามาช่วยกันลง ทำปลูกผักอ่ะ
ปลูกผักนี่มันเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะคะเพราะว่าได้ออกกำลังกายแล้วก็
อืม
ดูการเจริญเติบโตของผักนี่เราจะมีความสุขมากเลยค่ะได้เมื่อได้ผลผลิตมาแล้วก็เอามากินเอาไปเก็บกันแล้วก็ร่วมกันทำงาน
อืม
สนุกมากค่ะ
แล้วผักที่ปลูกเองก็คือเราก็ไม่ใช้สารเคมีใช่ไหม
ใช
อันนี้ก็จะเป็นผักที่มีคุณภาพดีกว่า
่
แล้วเราก็เชื่อมั่นด้วย แม้ไปซื้อในตลาดนะครับ ที่บอกว่าเป็นผักออร์แกนิกเนี่ย
ค่ะ
ทางกลุ่มที่เขาทำเรื่องสารเคมี เขายังพบเลยว่าผักที่ขึ้นป้ายออร์แกนิกเนี่ย
ค่ะ นี่
ก็ยังมีสารเคมี อันนั้นก็สู้ผักที่เราปลูกเองไม่ได้แน่นอน
แล้วผักที่งานเจล่ะคะเป็นผักมาจากไหนคะ
ก็ผักจากบ้านลาดเนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็
อืม
เครือแห
จะเป็นผักของเครือแห
อืม
ที่เราก็ควบคุมการผลิตได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้นะคะมันจะมีผักที่เราสามารถปลูกได้อย่างเราจะห้อยปลูกห้อยเพื่อคนบางคนที่มีพื้นที่น้อยใช่ไหม เราก็จะห้อยข้างบนนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งห้อยลงมาข้างล่างก็เป็นอีกต้น
อืม
เรียกปลูกผักคอนโดนะคะปลูกผักคอนโด
หนึ่งลองดูในคลิป อ่า
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เข้าไปดูใน YouTube มีวิธีปลูกผักเยอะ
เยอะ
เยอะ
เพราะนั้น
<chuckles>
มาก
จะอ้างว่าไม่มีพื้นที่ปลูกผักนี้ไม่เป็นความจริง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วอืม
<chuckles>
อืม ซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีอาหารอะไรครับ plant-based ใช่ไหมคะ plant-based นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่จะไม่ทานเนื้อสัตว์นะง่ายขึ้นสมัยถ้าถ้าถ้าย้อนไปสี่สิบสี่ปีก็จะมีเต้าหู้แต่มายุคนี้นะคะมี
อืม อืม
plant-based แล้วซึ่งก็ปรุงมาจากทำมาจากพืชแล้วก็
อันนี้เป็นเป็นกระบวนการทางอุตสาหกรรม ซึ่งเขาก็รู้อยู่ว่าตอนนี้มีคนในโลกมาเป็นนักมังสวิรัติหรือจะไปเป็นวีแกนเรียกว่าเป็นเข้มข้นเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีมากขึ้นเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วนะครับในในโลกนี้ฉะนั้นอุตสาหกรรมเขาก็รู้ว่า
ค่ะ
จะต้องผลิตสินค้าที่มาตอบสนองกับกลุ่มนี้ได้ยังไง ก็โดยไปและแต่เขาก็ทำเป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ว่าให้มีสัดส่วนของโปรตีนเพียงพอแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าแน่นอนเขาก็ทำให้เหมือนเนื้อสัตว์เพื่อ เอาใจตลาด <chuckles> อ่า
ให้ให้กินง่ายขึ้น
ก็จะมีเยอะแยะ
ค่ะคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ยุคนี้นี่โชคดีมากเลยนะง่ายมากเลย
อืมง่ายมากใช่ แม้แต่ในเซเว่นน่ะ
ใช่ก็
ในเซเว่นเดี๋ยวนี้ก็มี
มีผัดกะเพรามังสวิรัติเนาะแล้วก็มีมีหลายอย่างนะถ้าช่วงเจ
อ่าอาหารมังสวิรัติใช่ และ plant-based นี่แหละมีมีขายอยู่ทั่วไปละในซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวนี้ก็จะมีแผนกที่เป็นแผนกเนื้อสัตว์นี่แหละ แต่จะมีส่วนหนึ่งด้วยก็ก็เป็นความง่ายของคนที่จะกินมังสวิรัติ
ค่ะ คือไม่ยากอย่างที่คิดมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วคือมันมีผลกับจิตใจเราด้วยจิตใจที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เบียดเบียนผู้ใดเนี่ยจิตใจเราก็จะสบายใช่ไหม
อืม
จิตใจสบายมันก็ทำให้ส่งผลกับ
สุขภาพ
อวัยวะ
อืม
ต่างๆในร่างกายการดำรงชีวิตของเราไม่เบียดเบียนใครก็ถ้าจิตใจสบายเขาก็ยังมีการวิจัยบอกว่าคนที่มีจิตใจที่ดีอ่ะจะมีอายุที่ยืนใช่ไหมคะ
อืม
จริงๆแล้วแม้จะกินอะไรก็ตามก็ถ้าจิตใจดีก็ทำให้อายุยืนแต่ว่าการกินมังสวิรัติเนี่ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ส่งเสริมด้านจิตใจของเราให้ให้ดีขึ้น
ตัวอย่างง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
คือคนทุกคนเนี่ยแม้จะกินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ย ถ้าเห็นขับรถไปหรือนั่งรถไปเนี่ย เห็นวัวเห็นควายอะไรที่ถูกบรรทุกไปเนี่ย ทุกคนจะสงสารหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
<chuckles> จะรู้สึกสงสารมากเลย
เห็นนะบรรทุกหมูบ้างบรรทุก
อ่า
เออ
วัวบ้างเป็ดไก่บ้าง
แต่เวลากินทำไมไม่สงสาร
อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ไม่คิดถึงแต่พอมากินมังสวิรัติเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
<chuckles>
เมื่อเราเห็นแบบเนี้ยบอกอ่ะเนี่ยเขาไม่ได้ตายเพราะเรา เรา
เราไม่มี
เนาะ
จะเราจะรู้
ส่วนละอืม
อืม
รู้สึกมีความสุข
อืม
อืม
หรือว่าเออเนี่ยเราก็จะโล่งใจ
สารเอนโดรฟินเราก็จะหลั่งได้ง่ายๆนะคะ <chuckles> อืม
<chuckles> ใช่ เราจะมีความสุข ไม่ต้องเป็นเหตุของการตาย
เคยเคยไปสัมภาษณ์เอ่อเทพโพงามอะค่ะป๋าเทพอะ
อ๋อ
อืม
ถามว่าทำไมถึงเลือกทานเนื้อสัตว์เขาบอกว่าเนี่ยขับรถตามหลังรถที่มันทุกวัวเนี่ยนั่นอะเลิกกินเลย
อ๋อ <chuckles>
แล้วก็มีน้องพยาบาลคนหนึ่งนะที่อยู่สวนดอกเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าหนูไม่กินแล้วเนื้อสัตว์เพราะอะไรเขาคิดว่าขนาดมีดบาดเขานิดเดียวเขายังเจ็บมากเลย
อ่าอ่า อืม
แล้วเนื้อสัตว์น่ะกว่าจะฆ่ามาให้เขากินเนี่ยมันทรมานขนาดไหนเขาคิดเพียงเท่านี้เองนะคะทำให้เขามากินเจ
อืม อืม แสดงว่าบารมีเยอะ
เขาไม่ได้ ค่ะ
ถือว่านะมีของเก่า <laughs> แบบ
<chuckles>
<chuckles>
ว่านิดนึงก็ตื่นเลยตื่นรู้อืม
เออเขารู้สึกเลยอะว่าเอออย่างนี้ไม่กินแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าอย่างนี้ท่านผู้ชมคะแหมฟังแล้วก็มาร่วมกันเลิกทานเนื้อสัตว์กันนะคะแม้ว่าจะผ่านพ้นเทศกาลเจไปแล้วก็ลองดูนะคะอย่างอย่างอย่างดิฉันเนี่ยตั้งใจกินแค่เจ็ดวันนะคะไม่ได้ตั้งใจอะไรมากกว่านั้นเลยแต่พอครบเจ็ดวันแล้วก็ได้ฟังได้ฟังธรรมเนาะเติมสัมมาทิฏฐิต่อเนื่องอะเจ็ดวันก็เป็นเจ็ดสัปดาห์เป็นเจ็ดเดือนเป็นเจ็ดปีเป็นสี่สิบสี่ปี
อืม ให้ได้เจ็ดสิบปีไปเลยนะ
ค่ะเนี่ย
แต่
จะอยู่ถึงหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนั้นน่ะที่ทานมังสวิรัติใหม่ๆเนี่ยก็พี่หัวหน้าพยาบาลเนี่ยเขาก็จะแบบเกรงว่าเราอาจจะเจ็บจะป่วย
ค่ะ ค่ะ
จะลาป่วยจะสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยนะเราก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเราไม่ได้สุขภาพไม่ดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ลากิจลาป่วยอะไรก็ไม่มี
อืม
แถมการงานก็แบบทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กว่าเดิมอีกเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เพราะจิตใจเราดีไงคะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยยืนยันเลยนะคะเนี่ยมายืนยันตัวเป็นๆ
จริงๆมันก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เยอะแยะอย่างที่เล่าไปบ้างแล้วนะว่าสาเหตุของการเจ็บป่วยแล้วก็เวลาไปหาหมอหมอก็จะห้ามห้ามส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องอาหารเนื้อสัตว์ทั้งนั้น ใช่ไหมทั้งโรคหัวใจโรคความดัน พวกนี้ก็สาเหตุมาจากเนื้อสัตว์
ค่ะ ถ้าเราลองคิดให้ลึกซึ้งลงไปอีกทีหนึ่งกว่าสัตว์น่ะจะตายมันทุกข์ทรมานขนาดไหนใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ความทุกข์ทรมานมันก็จะต้องหลั่งสารที่เป็นพิษกับ
อะดรี
อะดรี
คนที่จะกิน
นาลีน
นาลีนอ่า
ใช่ไหมคะอะดรีนาลีนเราก็
อืม
อ่า
กินอะดรีนาลีนเข้าไปกินสารทุกข์เข้าไป แล้วร่างกายเราจะแข็งแรงได้อย่างไรใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
คะ คิดแค่นี้ก็ก็น่าจะแบบ
อืม
คือไม่ต้องไปรักสัตว์ก็ได้รักตัวเราเองก่อน
อ่า
ที่เราจะไม่กินสารที่เป็นพิษในสัตว์น่ะเข้าไปสู่ตัวเรา
อืม
อ่าแล้วเราก็จะเมตตาสัตว์ได้ว่าโอ้โหเขาทรมานเขาทุกข์เขาถูกฆ่าถูกความกลัว เราก็กลัวกลัวตายเขาก็กลัว นะความทรมานความเจ็บปวดแสนสาหัสกว่าที่เขาจะมาเป็นเนื้อให้เรากินนี่มันแสนสาหัสจริงๆนะคะ
ที่จริงสมัยนี้มันมี YouTube ที่สามารถค้นได้นะ ลองไปค้นดูว่าโรงฆ่าสัตว์เขาทำอะไรกับสัตว์บ้าง
ค่ะ อ่า
ถ้าใครไม่เคยไปเห็นของจริงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองดู YouTube พวกเนี้ย ก็จะรู้ว่า โอ้โห สัตว์เขา
กว่า
ดิ้นรนขนาดไหน
กว่าจะมาเป็นหมูทอดอร่อยชิ้นเนื้ออร่อยสเต็กอร่อยเขานี่ต้องดิ้นพลัดพรากเลยนะแบบยิ่งสมัยนี้แบบเขาแบบฆ่าที่โรงงานอุตสาหกรรมนี่เขาใช้ไฟช็อตเลยนะง่ายๆเลยนะแบบ
อืม จะฆ่าวิธีไหนมันก็ทรมาน <laughs> จะบอกไม่ทรมานก็ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ คือมันมันทั้งชีวิตอ่ะ มันชีวิตเขาหายไปเลยเพื่อมาเป็นอาหารให้เรากินเท่านั้นเองมันไม่
นะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีวิธีชวนคนไปทำบุญใช่ไหม ก็คือไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ไปซื้อวัวควายจากโรงฆ่าสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่การไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยปล่อยสัตว์เป็นหมื่นๆชีวิตเลยนะ
อ่าใช่แม้แต่
ทั้งชีวิตของเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ปล่อยทุกวันเลย
เออปล่อยทุกวัน
เขาถึงมีสโลแกนไงฮะ
อ่ะ
เออ
กินเจหนึ่งมื้อ
หมื่นชีวิตรอดชีวิตรอดตายอ่ะ
หมื่นชีวิตรอดตาย
อืม
ค่ะ
นี่เรากินเจไม่รู้หลายปีแล้วนะโหไม่รู้กี่กี่
เป็นล้านชีวิต
กี่ล้านชีวิตนะฮะรอดตาย
อืม
ค่ะเรามาช่วยกันแบบว่าทำให้ชีวิตล้านล้านชีวิตรอดตายกันน่าจะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ใช่
อืม
จริงๆแล้วช่วงกินเจก็แค่เก้าวันสิบวันแต่ว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตถ้าเราสร้างกุศลการกินเจนี่เป็นการสร้างกุศล
อ่า
ถ้าเราสร้างกุศลให้มากขึ้นมากขึ้นก็กินตลอดชีวิตไปเลยจะเป็นไรไป ใช่ไหมคะ <chuckles>
หรือเริ่มอย่างที่แนะนำคราวที่แล้วก็ได้ พอหลังเทศกาลเจเนี่ยลองกินทุกวันที่ตัวเองเกิด
ค่ะ อ่
ใช่
วันจัน
า
ค่ะ
ทร์วันอังคารวันพุธเริ่มเนี่ยสัปดาห์ละครั้งไปก่อน
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปอย่าวันเกิดใครอีกก็เลือกเอาเลยนะครับ
หรือว่าจะหักดิบไปเลยก็ได้นะ
<chuckles> อ่าถ้าใครเก่งก็หักดิบไปเลย
อ่าหรือจะไปใช้แบบแบบอ่าลุงจำลองก็เจเขี่ยไปก่อนก็ได้นะ
ใช่ใช่
สมัยนี้มันง่ายมากเลยถ้ามี
อืม
plant-based อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันง่ายไม่รู้จะง่ายอะไรกว่านี้อีกแล้วนะ
ก็จะกินหมูกระทะมากินเห็ดกระทะเสีย
อ่าอ่
ใช่ไหม
อืม
า
เออ มันก็มีอะไรทดแทนเยอะแยะ
เยอะเยอะ
ไม่ต้อง ไม่กลัวไม่อร่อยนะ
ใช่
อร่อยมาก ถ้ายังติดอร่อยนะก็
อ่า
เอ่อ ความสดความใหม่ของพืชเนี่ยอร่อย
มี มีทั้งอร่อยแล้วก็แบบสุขภาพเนาะ
อืม
อืม
อย่างน้ำผักปั่นใช่ไหมคะซุปผักเนี้ยที่อุทยาน
อืมอืม
Boonniyom ก็ขายอย่างเงี้ยมีมีวิตามินนะแล้วผักก็ผักไร้สารพิษอีกนะคะเป็นผักที่แบบพวกเราปลูกกันเองหรือเครือแหปลูกนะก็มาปรุงเป็นผักสดปั่นนะคะแล้วก็ซุปผักแล้วก็โอผัดผักแกงผักโอ้โหสารพัด <laughs> บรรยายไม่ถูก
อืม
จากกันนั้นเลยนะคะหมดเทศกาลเจก็หันมาเลิกทานเนื้อสัตว์กัน
อืม
<laughs> ค่ะ
เราจะมาลองลองสรุปดูนะที่เราคุยมาสองครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะว่าเหตุที่คนเลิกทานเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะเพราะเหตุผลอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
เหตุผลประการแรกก็คือทำให้ถูกต้องกับความเป็นเป็นคนธรรมชาติของคน
อืม
ก็คือเป็นคนที่เหมือนกับสัตว์กินพืชไม่ได้เหมือนกับสัตว์กินสัตว์หลังๆเนี่ยเขาจะมาเบี้ยวว่าคนเนี่ยมันเป็นพวกกินได้ทั้งสองอย่าง
อ่า
อา
แต่
ใช่
ใช่
เราก็ยืนยันไปแล้วด้วยหลักฐานใช่ไหมว่าธรรมชาติของเราเหมือนทั้งเล็บทั้งฟัน
ใช่ อ่า สรีระอ่า
ทั้งการกินน้ำทั้งความเป็นกรดในกระเพาะอะไรเนี่ยเราเหมือนสัตว์หมดไม่มีเหมือนสัตว์กินเนื้อเลยสักอย่าง
ค่ะ คือเถียงไม่ได้เลย
อ่าโดยธรรมชาติ
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลว่าถูกธรรมชาติสองเพื่อสุขภาพใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างหมอนิดก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่กินเนื้อสัตว์นั่นก็ไม่เป็นเหตุของโรคหลายอย่างอันนี้คือเพื่อเรื่องเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
สามเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมถ้าเรากินมังสวิรัติเนี่ยแน่นอนต้นทุนมันถูกกว่ายิ่งเราทำกินเองปลูกผักกินเองประหยัดไปเยอะในเรียกว่าหลังโควิดเนี่ยเศรษฐกิจจะแย่มากนะคน
ใช่ค่ะ
คนก็ยังแย่อยู่แหละตอนนี้งั้นถ้าอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถประหยัดได้ก็คือมาทานมังสวิรัติอันนี้ก็เหตุผลเรื่องเศรษฐกิจเหตุผลเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหมกินเจไม่ได้ช่วยแต่ชีวิตสัตว์นะช่วยธรรมชาติด้วยช่วยให้โลกร้อนน้อยลง
อืม
เพราะว่าปศุสัตว์เนี่ยเป็นตัวสร้างคาร์บอนไดออกไซด์สร้างแก๊สเรือนกระจกทำให้โลกร้อนน้ำก็จะท่วมโลกอะไรเนี่ยนะก็น่ากลัวกันอยู่แล้ว
ต้นทุนก็ต่ำกว่าด้วยอืม
ใช่ แล้วก็เป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์ก็คือเป็นการผลิตอาหารให้เพียงพอกับมนุษย์เพราะว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยใช้พื้นที่น้อยกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตโปรตีนจากเนื้อสัตว์อันนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างเลย
โอ้โห
ค่ะแล้วสิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของจิตใจใช่ไหมคะ
อืม อืมใช่เพราะว่าเป็นมนุษย์ก็ควรจะมีเมตตาเนาะ
ก็ ใช่ มีจิตใจสูงก็ ต้องเมตตากับสัตว์
อันนี้พิสูจน์ได้เลยนะ ทุกคนก็จะรู้เลยว่าคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นี่จิตใจก็จะสบายขึ้น โกรธน้อยลงนะ บางคนก็ได้พิสูจน์มาแล้ว
มีผลนะคะ มันมีผลอืม
อ่ามีผล แล้วเราก็จะสบายใจเห็น
ค่ะ
เราพูดได้อย่าง เราพูดว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมทุกข์
เกิดแก่เจ็บ
เกิดแก่เจ็บ
อ่านี่พูด
ตาย
ตาย
ได้เต็มที่นะ หรือจะแผ่ส่วนบุญเนี่ยเอาเวลา
อา อืม
อะไร ที่แผ่ส่วนบุญให้สัตว์เนี่ย เราพูดไม่ได้เต็มปากถ้าเรายังกินเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ๆ ๆ
เหมือน เหมือนที่บอกว่า ปีหนึ่งเราทำบุญวันเกิดนะคะ ปล่อยสัตว์ ปล่อยปลาปล่อยเต่า
อืม
ไป
อืม
อะไรนะ ไถ่ชีวิตสัตว์ แต่ถ้าหากเราหันมาทาน ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะทั้งปีเนี่ย
อืม
โอ้โฮ เราปล่อยทุกวันเลยนะคะ
ปล่อยทุกวัน
อืม
เออ ไอ้นั่นเราแค่วันเดียวเองอะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อันเนี้ยสัพเพสัตตาโดยไม่ต้องท่อง โดยการกระทำจริงๆ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่พูดเฉยๆอันนี้ก็จะยิ่งชัด
ใช่ เหมือนกันนี่สัพเพสัตตา แล้วก็ทุบหัวทีหนึ่ง <laughs> เออ
อ่า
เธอเกิดมาเป็นอาหาร
เธอทุบให้ฉันหน่อย อะไรเงี้ยก็เป็นเหตุแห่งการฆ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเรากินน้อย บริโภคน้อย ก็ไม่ต้องไปฆ่าเยอะ ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นเหตุปัจจัยที่สอดคล้องกันต่อเนื่องเชื่อมโยงกันเนาะว่า
ใช่ ๆ
ถ้าเรากินมากเขาก็ฆ่ามาก ขายมาก สัตว์ก็ตายมาก
ใช่ สังเกตไหมคะ พอหน้าเจเนี่ย เขาต้องเลิกฆ่านะคะ
อืม
เนื้อสัตว์จะราคาถูกลงเลย เพราะคนซื้อน้อยลงก็ไปกิน
ใช่ มีผลมากเลยนะคะมี
มีผลอยู่แล้ว
นั่นน่ะมันเป็น
ผลมาก
มันก็เหมือน Demand Supply อะเนาะ
ใช่
อืม
มันเกี่ยวเนื่องกันอืม
เพราะฉะนั้นอืม เราก็จะลดการฆ่าด้วยการไม่กิน
ค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะคะ ลองเข้าไปในตลาดสิคะ <chuckles> นะคะ
อื ม
แบบเขียงหมู เขียงไก่ เขียงเนื้อเนี่ยจะลดลงไปเลย
อืม
คนก็จะหันมาปลูกผัก
ค่ะ
พืชผักผลไม้ ทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนน้อยลง ทำให้ร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
เอ่อ กัง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ว่าเกิดตอนกลางวันของเราก็จะกลับเป็นก๊าซออกซิเจนที่พืชคายออก
อืม
อืม
มาตอนกลางวันให้เราได้แบบออกซิเจนที่อากาศบริสุทธิ์ขึ้นร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นจากสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ
ใช่ จะสังเกตไหมคะที่บ้านลาดเนี่ย อากาศดีตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย <chuckles>
อืม
ใช่
นะ เพราะว่าเราปลูกผักเยอะไงคะ แล้วก็
อากาศสด
อืม
ต้นไม้เราเยอะนะคะ
มาก
เนี่ยตรงนี้ที่อานิตพูดเนี่ย จริง ๆ เลยเห็นชัดเลย เอ๊ะ ทำไมเราเดินไปในบ้านลาดเนี่ย บ้านราชธานีอโศกนะคะ <chuckles> นะคะ
<laughs>
โอ้โฮ อากาศดีมากเลยอะ เพราะต้นไม้เราปลูกผักกันเยอะมาก ขนาดน้ำท่วมเรายังแบบออกซิเจนยังเยอะเลยนะคะ <laughs>
ได้ออกซิเจนเยอะ ใช่
ในฐานะที่เราพูดอยู่ที่ Boonniyom TV นะ
ค่ะ
เราก็จะพูดถึงว่า เอ๊ะ ทำไมแล้วชาวพุทธส่วนใหญ่ทำไมถึงยังทานเนื้อสัตว์ ซึ่งทั้งที่ศีลข้อหนึ่งนี่ก็ชัดเจนว่าไม่ให้ฆ่าเนื้อสัตว์
ค่ะ
ที่จริงมีคำสอนเพื่อเจ้าอีกใช่ไหม ไม่ใช่ว่าไม่ฆ่าอย่างเดียว
ค่ะ
การไม่ขายเนื้อสัตว์
อา ใช่
อา
ใช
อยู่
มิจฉา
่
ในหมวดหนึ่งอามิจฉาวนิชาเนี่ยเป็นหมวดเดียวกับที่ขายยาพิษ
วณิชาอา อา ค่ะ
ขายอาวุธนะก็คือเป็นของแย่ๆนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งไม่ขายสัตว์เป็นไม่ขายเนื้อสัตว์เนี่ย
อืม
ใช่
ถ้าชาวพุทธเนี่ยไม่ฆ่าด้วย ไม่ขายด้วย ถามว่าจะเอาเนื้อสัตว์ที่ไหนมากิน
ใช่
หรือถ้าดูพุทธคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งในพุทธคุณนี่คือมหากรุณาธิคุณ
อืม
ถ้าจะมาสนับสนุนให้ชาวพุทธได้กินเนื้อสัตว์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไปขี้ตู่ว่าพระเจ้ายังฉันเนื้อสัตว์อันนี้ก็ไปศึกษาให้ดีว่า
ใช่
ไม่เป็นความจริง
<chuckles> สุกระมัทวะ <chuckles>
ใช่ เพราะฉะนั้นเทศกาลกินเจเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็เลยต้องมีคำที่มาด้วยกันก็คือการถือศีลด้วย
อ่า
กินเจด้วย
อืม
มันต้องเป็นของคู่กัน
อ่า
ไม่ใช่อยู่ๆมากินเจโดยไม่ถือศีลเนี่ย
ใช่
ใช่
มันก็จะแบบมันพร่องไปนะคะถ้าจะเอาให้เต็มๆเราต้องถือศีล
ใช่ใช่
กินเจ กินถือศีลก็คืออย่างน้อยก็คือข้อหนึ่งเนี่ยชัดเจนที่สุดนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่างที่ว่าถ้าไม่มีใครซื้อใครขายใครฆ่า เราจะเอาที่ไหนมากิน ต้องถือศีลก่อน
แล้ว ใช่
ค่ะ
แล้วก็ศีลเนี่ยที่จริงก็แปลว่าปกติ คือคนโดยปกติก็
ค่ะ
ก็ต้องไม่ฆ่านะ ไม่ฆ่า ไม่ลักขโมย
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดศีลทั้งห้าข้อเนี่ย เป็นความปกติของมนุษย์ แต่ถ้าเราไม่รักษาศีลนี่
ค่ะ
<laughs> เราผิดปกตินะ <laughs> นั่นก็มาเป็นปกติในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่เป็นสัตว์กินพืชด้วย
ค่ะ ท่านผู้ชมได้ฟังมาแล้วหนึ่งวันวันนี้อีกวันหนึ่งตัดสินใจแล้วหรือยังไงก็ตามนะคะพี่สงกรานต์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมคะ
อืม ก็ฝากนะครับ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่ เราก็เรียกว่าเป็นสัตว์ เราก็ยก ยกตัวหรือเปล่า <laughs>
คุณสัตว์
เป็น
สัตว์
ประเสริฐ
เป็นสัตว์ประเสริฐ
ประเสริฐ
เป็นสัตว์ชั้นสูง แต่ก็ต้องพิสูจน์ในการที่เรามีเมตตาต่อสรรพสัตว์ไหม ก็เริ่มต้นจากไม่กินเขา ไม่เอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเรานั่นแหละ เพราะโดยธรรมชาติของเราก็เติบโตได้ดี มีสุขภาพดีด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่แล้ว นะ ก็น่าจะตัดสินใจได้ว่าเราทำให้ชีวิตดีทั้งร่างกายและก็จิตใจด้วยเนี่ย ก็ละเว้นเนื้อสัตว์ดีกว่า
ค่ะขอบพระคุณค่ะอันนี้นะคะอยากจะฝากสุดท้ายอะไรให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากการที่ได้คุยกับอาสงกรานต์ก็ได้รู้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วน่ะธรรมชาติของเราอ่ะเป็นสัตว์กินพืชนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าฝืนธรรมชาติเลยค่ะ เรามาทำตามธรรมชาติของเราให้ดีที่สุด และจะมีชีวิตที่ดีที่สุดตามธรรมชาติ แล้วก็จะไปจากธรรมชาติอย่างสุขอย่างสบายไม่ทุกข์ทรมาน เพราะว่าทุกคนก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าลืมธรรมชาติของเรานะคะ คือธรรมชาติที่เรากินพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่กินเนื้อสัตว์มาต่อชีวิตเราค่ะ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะอะไรก็ดีหมดแล้วนะคะอย่างที่พี่สงกรานต์บอกมานะคะดีทั้งในแง่ของสิ่งแวดล้อมดีในแง่ของสุขภาพเศรษฐกิจนะคะจิตใจเหมือนที่อานิตว่านะคะแล้วก็ทำให้สุขภาพที่ดีเหลืออย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมคะอะไรดีหมดเหลือแต่ลงมือทำดีค่ะ <laughs> นะคะดังนั้นนะคะในเทศกาลเจนะคะเราลองมาทานดูเก้าวันนี้ถ้าหากว่าไม่ดีขึ้นก็กินต่อไปนะแล้วมันจะดีเองนะคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีขึ้นแล้วไม่กินนะคะก็กินกินต่อไปนะคะอย่างที่ฉันเนี่ยตั้งใจจะกินแค่เจ็ดวันนะคะหลังจากเจ็ดวันแล้วก็มันก็ผ่านมาถึงสี่สิบสี่ปีนะคะดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้ดีแล้วนะคะเหลือแต่ลงมือทำดีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่สงกรานต์ค่ะขอบคุณอนิตค่ะวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ทำครับ
ค่ะ
ฉันเกิดมาที่ข้างกองฟาง ดวงตาสองข้างยังมืดมัว ยุงเหลือบลิ้นไรกัดทั่วตัว มีแต่แม่วัวคอยไล่ไป แม่มีร่างกายที่ใหญ่โต มีแม่คอยโอบปลอบเอาใจ แต่พ่อฉันนั้นอยู่ที่ไหน แม่พาฉันไปเล็มหญ้ากิน อยู่กับชาวนาที่ยากจน มีลูกหลายคนไม่พอกิน ที่มีนั้นหรือคือหนี้สิน แต่งตัวขาดวิ่นแสนรุงรัง เช้าวันหนึ่งมีคนมาหาคุยกับชาวนาหน้าตาดุจัง เขาเอาเงินให้ชาวนาหลายตัง แล้วเขาช่วยกันมาลากแม่ฉันไป แม่ไม่รั้งรอขอชีวิต ฉันวิ่งตามติดอย่าเอาแม่ไป แม่หันมามองได้แต่ร้องไห้ เขาเอาแม่ไปไกลจนลับตา แม่จ๋าแม่ไปไหนตั้งนาน ลูกอยู่ทำงานกับชาวนา เมื่อไหร่แม่ฉันนั้นจะกลับมา มาช่วยซับน้ำตากล่อมลูกนอน หลายปีที่อยู่กินกับชาวนา ร่างกายกายาฉันใหญ่โต ครอบครัวชาวนาเขาอดโซหนี้สินมีโคนาลมพัง เช้าวันหนึ่งมีคนมาหาคุยกับชาวนาหน้าตาดุจัง เขาเอาเงินให้ชาวนาหลายตัง แล้วเขาช่วยกันมาลากตัวฉันไป เช้าวันหนึ่งมีคนมาหาคุยกับชาวนาหน้าตาดุจัง เขาเอาเงินให้ชาวนาหลายตัง แล้วเขาช่วยกันมาลากแม่ฉันไป เช้าวันหนึ่งมีคนมาหาคุยกับชาวนาหน้าตาดุจัง เขาเอาเงินให้ชาวนาหลายตัง แล้วเขาช่วยกันมาลากตัวฉันไป